สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ nicekung ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มีเซิร์ฟเวอร์ 517 นะครับ โอเคนะผมเตรียมการจะมาสุ่ม rate up วัสดุวิจัยนั่นเองนะครับ นี่นะ ก็เป็นทางด้านของการเลือกคอสุ่มนี่เองนะครับนี่นะ จะมีให้เลือกทั้งหมด 4 คอนะครับ ก็มีเป็น คอจักรพรรดิเด็กระดับ UR นะครับ คอกิริวแล้วก็บาคุซันแล้วก็ คอด็อกเตอร์จีนัทนั่นเองนะ โอเค ซึ่งวันนี้จะสุ่มทั้งหมด 450 ใบนะครับ ซึ่งก็มีทั้งหมด 3 ID ที่สุ่มในวันนี้นะ โอเค ซึ่งของรางวัลก็มีตามนี้ครับผมนะ มีเป็นเศษแฟตนะครับ ใครที่ยังปั้นแฟตไม่ถึง 5 ดาวก็สามารถสุ่มได้นะ ซึ่งก็จะมีแจกอยู่ประมาณ 15 เศษนะสำหรับเศษสีทองของแฟต ซึ่งที่ผมสุ่ม 150 ใบก็ได้ถึงประมาณนี้ผมนะ ได้เศษแฟตอีก 5 อัน แต่ว่า ID หลักผมเนี่ย มัน 5 ดาวม่วงไปแล้วนะ ก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากครับ ต้องการแค่เศษสีทองนะ เอามาอัพไป 6 ดาวต่อละกัน และสำหรับใครที่มีงบเติมเกมแต่ว่าไม่รู้จะเติมเว็บไหน ผมขอแนะนำเว็บนี้เลย 24pay นะครับผมนะ มีให้เลือกเติมมากมายหลากหลายเกมไม่ว่าจะมี RoV Free Fire PUBG One Punch Man นะครับ โอเคนะครับ นี่จะเป็น rate สำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะ และใครที่อยากเติมถูกกว่านี้ก็สามารถใส่คูปองส่วนลดได้นะครับ คูปองก็คือ NKXD นะครับที่ผมทำการขึ้นอยู่บนจอนั่นเองนะ เติมถูกปลอดภัยเติมไว100%ต้อง 24pay เท่านั้น โอเคมาดูกันนะครับว่า 150 ใบเนี่ย มันจะได้สักคอเลเวลไหนนะ มา เดี๋ยวผมขอเอาเลยละกัน โอเค ซึ่งวิธีการสุ่มก็มันจะมีให้เราทั้งหมด 30 ครั้งนะครับต่อ 1 วันนะ ซึ่งถ้าเกิดเราสุ่มได้ของคอจักรพรรดิเด็กนี่คือมันจะนับครั้งนะครับนี่นะ มันจะ reset ทุกวันนะครับ เวลาตี 5นะหรือว่าเป็นเวลาตี 4ในชีวิตจริงของเรานั่นเองนะ คือมันจะทำการ reset รอบให้เราใหม่นะ ซึ่งถ้าเกิดมาเกิน 30 ครั้งไปแล้วเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าเป็น rate ทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ rate up นะ ซึ่งไอ้30 ครั้งนี่คือมันเป็น rate up นั่นเอง มา เดี๋ยวสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะได้สักกี่คอเลเวลไหนนะ เพราะผมเห็นบางคนนี่คือสุ่มหมดเกือบ500ใบนี่คือได้แค่ เลเวล2เองนะโหมันเกลือขนาดนั้นเลยเหรอ มาเดี๋ยวจัดให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเกลือหรือไม่เกลือนะ เอามา 6 ใบแรกจัดเลย โอ้โห รอบแรกก็ได้แล้วผมนะ เป็น ปัญญาประดิษฐ์ของคอจักรพรรดิเด็กนะครับนี่นะ แล้วก็ได้เป็นทะเลลึกอ่ะไปกันต่อ โอเคได้เป็นนี่ครับผมนะ แผ่นปกติอ่ะ ไป เกลือยับเลย มาหน่อย โอ้โห เป็นคอตะแกะบอมนะ เอาไป โอ้โห เอา เป็นของ ของโบลอนนั่นเองนะครับนี่นะ อ่ะไปต่อ โอ้เป็นของตะแกะบอมอีกแล้วนะ โอ้โห อ่ะไปต่อ ไม่มา ว่าไง โอ้ไม่มาเลยอ่ะ โอ้โห เงียบเลย ของจักรพรรดิเด็ก เอ้ยมันออกยากนะเนี่ยทำไปเล่นไวผมไม่แปลกใจเลยนะครับ ว่าทำไมถึงบางคนหมดเกือบ500ใบแล้วแบบได้แค่เลเวล2นะ เอ้ยมันเกลือจริงนะเนี่ยทำไปเล่น เอ้ยนี่ผมนะไม่หนึ่งอันแล้วสำหรับปัญญาประดิษฐ์นะครับ ของคอจักรพรรดิเด็กนะ อ่ะไปกันต่อ โอ้โห ไม่มาเลย มาหน่อย มาไหมโอเคผมนะได้เป็นของบัวล้อกับคออัศวินจักรกลนะก็เป็นของตัวเก่านะต้องการแค่ของตัวใหม่ โอเคผมนะได้เป็น โซเครื่องจักรอัจฉริยะนะครับเป็นของจักรพรรดิเด็กนะ ซึ่งเราอยากได้นี้เยอะๆนะครับเพราะว่าจะได้ทำคอเลเวลจากพระเด็กเป็นเลเวล4ได้นะ อ่ะไปกันต่อ อ่ะไป โอ้ไม่มาเลยอ่ะ โอ้โหเงียบเลยเอามา โอ้เป็นของเกโลเกโลนะครับเนี้ยอ่ะไป โอ้โห อ่ะตอนนี้เพิ่ม rate ก็เหลือทั้งหมด2ครั้งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอดูกันรางวัลการันตีแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ส่งไปแล้วทั้งหมด130ใบนะ อ่ะ rate up มันเหลือแค่ประมาณ2ครั้งก็สุ่ม1ครั้งก็น่าจะหมดแล้วนะสำหรับ rate up นะอ่ะเดี๋ยวกดให้ดูแล้วกัน อ่ะโอเคผมนะได้มาอีก2อันก็มานับเป็น2ครั้งนะครับอันนี้นะเดี๋ยวดูว่าผมนับเหลือ0อ่ะตอนนี้ผมนับเหลือ0ซึ่งจริงๆผมคิดว่าถ้ามันเหลือ0แล้วเนี่ยเราควรเก็บไว้วันถัดไปดีฝ่านะครับเพราะว่า หลังจากไอ0/30เนี่ยมันจะเป็น rate ปกติเนี่ยครับไม่ใช่ rate up นะผมแนะนำให้สุ่มแค่มันเกือบหมดประมาณ30ครั้งแล้วแบบหยุดดีฝ่านะแล้วไปรอสุ่มวันใหม่ผมว่ามันคุ้มค่ามากฝ่า เดี๋ยวขอแลกเป็นกราฟดาวหน่อยแล้วกันนะครับนะ แลกมาได้ประมาณ5ใบนะ โอเคแลกไป อ่ะเดี๋ยวขอสุ่มแค่นี้แล้วกันนะครับเพราะว่า มันหลังจากนี้คือมันไม่มี rate แล้วไงมันเป็น rate ปกตินะอ่ะ รับรางวัลแล้วครับผมนะ โอเคได้เป็นเศษแฝดทั้งหมด15เศษทองนั่นเองนะครับเนี่ยมีทั้งหมด27เศษ โอเค ซึ่งต่อไปผมก็น่าจะสุ่มเรื่อยๆนะครับสำหรับวันถัดไปนะก็น่าจะแบบเอาจนกว่ามันจะหมดนะเพราะว่า ต้องการคอจักรพรรดิเด็กมันไปเลเวลสูงๆนะ อ่ะเดี๋ยวพาดูหน่อยกันนะครับเมื่อกี้ได้มากี่อันนะ มันอยู่ในไหนอ่ะน่าอยู่ในไอ้นี่นะ ใช่ไหม ไอ้ไม่ใช่ น่าอยู่ในวัสดุนะเมื่อกี้น่าจะได้แค่นิดเดียวเองอ่ะ นี่ผมนะ130กว่าใบได้แค่ โซ่1อันเองนะแล้วก็ได้เป็นปัญญาประดิษฐ์ทั้งหมด2อันคือแบบ ได้ประมาณเลเวล1เองนะคือแบบน้อยมาก โอ้โห ผมไม่แปลกใจนะครับบางคนหมด500ใบแม่งได้แค่เลเวล2โอ้โห นี่แค่130ใบนะครับได้แค่ คอเลเวล1เองนะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันต่อ ID ที่2เลยครับผมนะไป โอเคผมนะมาต่อ ID ที่2แล้วกันนะครับเป็น ID เซิร์ฟเวอร์รองนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์55ตลอดไปนะ โอเคมา ซึ่งเซิร์ฟเวอร์55ผมนี่ก็มีอยู่ทั้งหมด175ใบนะครับแต่ว่าจะสุ่มเหมือนเดิมนะครับก็คือ เราจะเอาแค่แบบมันหมดทั้งหมด30ครั้งต่อ1วันนั่นเองนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมสรุปให้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับว่าสุ่มทั้งหมดกี่ใบนั่นเองนะ โอเค มาเอาเลยละกัน ไป รอบแรกมาก็เค็มปีเลยอ่ะรอบ2โอ้ไม่มาเลยอ่ะ ได้เป็นชิปสีเขียวนะ สีทองมา ไม่มาเลย มา ไม่มาโอ้โห ใจคอ <laughs> ทำไมรู้สึกมันเกลือมากเลยนะ โอ้โห ดูดิไม่มาเลยอะสีทองอะ ถามจริงนี่มันเพิ่ม rate จริงไหมเนี่ย โอเคผมนะมาหนึ่งอันนะ เป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับนี่นะ อ่ะไป โอ้โห เงียบเลย ขอเยอะหน่อยดิพี่ โอเคผมน่าจะมาอีกหนึ่งอันนะเป็น2อัน อ่ะ ตอนนี้ rate เหลือทั้งหมด 11 ครั้งนะครับ โอ้โห เหลือ 11 ครั้งแต่ว่าตั๋วเราเหลือทั้งหมด 120 ใบนะ โอ้โห ตายละ อ่ะไปต่อ สีทอง โอ้โห ไม่มาเลย สีทอง โอเคผมน่าได้เป็นโซเครื่องจักรเป็นโซเครื่องจักรนั่นเองนะ อ่ะไปต่อ โอ้โห ไป ได้เป็นของเอซอมบี้แมนนะ อ่ะ ตอนนี้ rate เหลือทั้งหมด 5 ครั้งนะครับนะ โอเค มา สีทอง โอเคผมได้เป็นปัญญาประดิษฐ์นั่นเองนะ อ่ะมีทั้งหมด3อัน ตอนนี้ rate อีกเหลือแค่ประมาณ2ครั้งนะครับ โอ้โห ก็คือสุ่ม1ครั้งน่าจะหมดแล้วนะสำหรับ2ครั้ง อ่ะ มา โอ้โห เรียบร้อยครับผมนะ ได้มา2อันก็ rate up ก็หมดเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ดูดิ คือแบบ rate หมดไวมากครับ แต่ตัวนี้คือเหลือ 85 ใบนะ ซึ่งวันถัดไปผมก็น่าจะสุ่มจนกว่าไอ้30นี่มันจะหมดนั่นเองนะครับ เพราะว่าหลังตี 4นี่คือมันจะทำการ reset กลับมาเป็น 30 อีก1ครั้งนะครับ โอเค อ่ะ ไปรับรางวัลเลยละกัน อ่ะ รับมา โอเค ได้เศษแฟลชมาทั้งหมด 10 เศษนะครับ ก็เป็น 26 เศษนะ ตอนนี้คือก็ขายอีก9ใบนะครับ จะได้เป็นเศษแฟลชอีก5เศษเนาะ ซึ่งแฟลชเซิร์ฟเวอร์นี้ผมก็ยังไม่5ดาวนะ อ่ะ โอเค อ่ะ up 1ที ตอนนี้ขาดอีกประมาณ2ช่องนะครับ นี่นะประมาณ 30กว่าเศษนั่นเอง โอ้โห ก็ค่อยๆเก็บไปละกันเนาะ ประมาณ 40 เศษแบบคร่าวๆละกัน โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน ID ต่อไปเลยผมนะ โอเคผมนะ มา ID สุดท้ายนะครับ เป็น ID ตัววาซาบินะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์210นะ โอเค ตัวนี้ก็มีตั๋วทั้งหมด 178 บาทนะครับ แต่ว่าเราจะสุ่มเหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้มันครบ rate 30 ครั้งนะครับ นี่นะ 30ทำ30 นะ โอเค มาดูนะครับว่าจะได้ทั้งหมดกี่อันนะสำหรับสีทอง เอ้า มา โอ้โห รอบแรกมาก็เกลือนะ อ่ะ รอบ2เงียบเลย เอ้า สีทองมาหน่อย ผมไม่มาเลยอ่ะ เอามา ไม่มา สีทอง ไม่มาเลยเฮ้ย โอ้โห rate เน่ามากนะครับ เป็นคอเลเวล1ของเด็กนะ โอ้โห เป็นคอเด็กปกติ เอามา สีทอง โอ้โห เดี๋ยว โอ้ย ไม่ใช่แล้วเนี่ย ตัววาซาบิเกลือมากเลย โอ้โห เหลือ 18 ครั้งเลยนะ อ่ะ มา เงียบเลย เอ้า มาต่อ โอ้ไม่มาเลยอ่ะ เฮ้ย เอาดี เดี๋ยว โอ้โห แล้วเป็นของโบลอสนะครับ มาทำไมเนี่ยหลุด rate นะ เอามา โอ้โห เป็นคอทะเลเลือกอีก rate เหลือกี่ครั้งเนี่ย โอ้โหเหลือ10ครั้งนะยังไม่ได้สีทองเลยอ่ะ เอามา มาหน่อย โอ้ไม่มาเลยนะ มา โอเคผมน่าได้มา2อันนะครับ เป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับ ของคอจักรพรรดิเด็กนะ โอ้โห กว่าจะมา แล้วรอบผมเหลือแค่7ครั้งนะครับ ในการสุ่มนะ เอามา สีทอง สีทองไม่มา เอ้า มาหน่อย โอเคผมได้เป็นโซเครื่องจักรนะครับ สีทองนะ โอเคได้มาอีก1อัน แล้วก็เป็น ของคอเด็ก SNR นะครับ ธรรมดานะ อ่ะ รอบเหลือกี่ครั้ง รอบเหลือ2ครั้งนะครับ ก็คือการสุ่มครั้งสุดท้ายนะครับ คิดว่า น่าจะได้ครบนะขอสีทองหน่อยแบบเต็มๆหน่อยมา ไม่มาเลย โอเคผมนะได้เป็นชิปสีฟ้านะ รอบน่าจะเหลืออีก1ครั้ง อ่ะ โอเคมา โอ้โห เรียบร้อย เป็นของซอมบี้แมน แต่ว่าไม่ได้ของเด็กก็คือยังนับอยู่นะครับนี่นะ อ่ะ ของคอเด็กมาหน่อย โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ได้เป็นสีฟ้าก็คือ หมดรอบเรียบร้อยนะครับสำหรับ rate up ของวันนี้นะ โอเค รอบกันเหลือทั้งหมด 0/30 นะครับ ตอนนี้ก็คือการสุ่มของเรานี่คือได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ เพราะว่า หลังจากการสุ่มครั้งเนี้ยคือมันจะไม่มี rate up นะครับสำหรับถ้ามันเหลือ 0/30 นะ โอเค เดี๋ยวขอแลกการเวลาหน่อยละกัน อ่ะ แลกมาได้5ใบ โอเค แล้วก็ทำการรับรางวัลเลยแล้วกันนะครับผมนะ อ่ะ รับมาเศษแฟต โอเค ได้มา15เศษนะ ซึ่งคดีนี้ก็โดนไปทั้งหมด120ใบนะครับในการสุ่ม30/30 ครั้งนะครับ จนเหลือ0ครั้งนะ เพื่อนๆโดนกี่ใบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะ อันนี้ผมเป็นการ แนะนำในการสุ่มนะครับ ในการคุ้มค่าในการสุ่มนะ เพราะว่า ถ้าเรามีแบบ500ใบแล้วแบบเราไปลงวันเดียวเป้งเนี่ย ผมคิดว่า ไม่ค่อยคุ้มนะ ผมแนะนำว่าเราควรสุ่ม แค่วันหนึ่งจนแบบมันเหลือ0รอบนะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็รอตี 4ใหม่นะครับ แล้วค่อยสุ่มใหม่นะแบบนั้นคือมันจะคุ้มค่ามากกว่ากันนะครับ เพราะว่า เราจะได้ rate up ด้วยนะสำหรับการมี 30/30 นะ เพราะว่าหลัง 0/30 เนี่ย คือมันจะไม่มี rate up นะครับ เป็น rate ปกตินะ โอเคครับ นี่ก็เป็นการเป็นคำแนะนำ คร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากสุ่มแล้วแบบคุ้มค่า โอเคครับเมื่อกี่ใบแล้วได้คอเลเวลไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับผมนะว่าเกลือหรือว่าดวงดีบ้างนะ อย่าลืมมาขิงกันด้วย โอเค คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย